Hi student, welcome back to my English class. My name is Teacher Manny and now I'm teaching at Anuban Bang Yai School. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูเมนี่นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณครูเมนี่ก็ได้สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่นั่นเองค่ะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะคุณครูเมนี่ก็จะมาสอนเรื่องนี้เลยค่ะ verbs นะคะ verbs ก็คือคำกริยานั่นเองนะคะ ซึ่งคำกริยาหมายถึงคำที่ใช้อธิบายการกระทำนั่นเองค่ะ อย่างเช่น eat กิน sleep นอน เป็นต้นค่ะ และคำศัพท์ที่คุณครูได้นำมาฝากเด็กๆกันวันนี้มีทั้งหมด 5 คำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างค่ะ และคำแรกนะคะเด็กๆ คือคำนี้เลยค่ะ swim swim S W I M swim แปลว่าว่ายน้ำนั่นเองค่ะ และคำที่สองนะคะ คือคำนี้นะคะ run run R U N run แปลว่าวิ่งนั่นเองค่ะ และคำที่สามนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ เด็กๆเห็นค้างคาวกำลังทำอะไรอยู่คะค้างคาวมันกำลังบินอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าบินนะคะก็คือ fly fly F L Y fly แปลว่าบินนั่นเองค่ะ และคำที่สี่แล้วค่ะเด็กๆ คือคำว่า jump jump J U M P jump แปลว่ากระโดดนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ คำที่ 5 แล้วนะคะ ก็คือคำว่า speak S P E A K speak แปลว่าพูดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือคำศัพท์ทั้งหมด 5 คำนะคะ ที่คุณครูได้นำมาฝากเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะคำแรกเลยนะคะ swim swim แปลว่าว่ายน้ำค่ะคำที่สองนะคะ run run แปลว่าวิ่งนะคะคำที่สามค่ะ fly fly แปลว่าบินค่ะคำที่สี่นะคะ jump jump แปลว่ากระโดดค่ะ และคำที่ 5 คำสุดท้ายนะคะเด็กๆ คือคำว่า speak speak คือพูดนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ และสำหรับตัวอย่างประโยคในวันนี้นะคะ คุณครูได้นำมาฝากเด็กๆ 2 ประโยคด้วยกันนะคะ ก็คือ I can กับ I can't นะคะ ประโยค I can หมายถึงฉันสามารถนะคะ เด็กๆก็พูดว่า I can แล้วก็ตามด้วย verb หรือคำกริยานะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคที่ 2 I can't หมายถึงฉันไม่สามารถนะคะ เด็กๆก็พูดว่า I can't แล้วตามด้วยคำกริยาที่เด็กๆไม่สามารถทำได้นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ประโยคนี้ค่ะ I can swim. I can swim แปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ I can speak English. I can speak English. ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ และประโยคที่สามนะคะ I can't fly. I can't fly แปลว่าฉันไม่สามารถบินได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้ง 3 ประโยคที่ครูเมย์ได้นำมาฝากเด็กๆเป็นตัวอย่างกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกพูดกันเยอะๆนะคะ ค่ะ และก่อนจะลากันไปนะคะ เช่นเคยค่ะ คุณครูก็มีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้กลับไปทบทวนบทเรียนของเราเกี่ยวกับคำกริยาหรือ verbs ในวันนี้ด้วยนะคะ ใบงานของเรานะคะจะอยู่ในรูปแบบของ Live Worksheet นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถนำโทรศัพท์นะคะมาสแกน QR code อันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ของตัวเอง และพิมพ์คำตอบนะคะให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นด้านล่างนะคะจะมีคำว่า finish อยู่นะคะ เด็กๆก็กดปุ่ม finish นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า check your answer นะคะ จากนั้นเด็กๆก็จะได้ทราบผลคะแนนว่าตัวเองทำได้กี่คะแนนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ